สวัสดีค่ะ วันนี้พบกันที่ มาริโอ้มอเตอร์ นะคะ สาขานิมิตใหม่ค่ะ วันนี้เรามีการส่งมอบรถนะคะ เป็น Toyota Altis ซี เอ็น จี ในยุคที่น้ำมันแพงแบบนี้พลังงานทางเลือกก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจทำความรู้จักกับลูกค้าดีกว่าว่าอะไรทำให้ลูกค้าตัดสินใจมาซื้อรถกับ มาริโอ้มอเตอร์ นะคะ สวัสดีค่ะน้องอ้นคะสวัสดีค่ะรบกวนน้องอ้นอธิอ่าแนะนำตัวเองนิดนึงปัจจุบันทำงานอยู่ที่ไหนอะคะ
สวัสดีครับ ทำงานบริษัทรับเหมาก่อสร้างอยู่ครับผม
อ่าทำงานบริษัทรับเหมานะคะ แล้วก็ทราบมาว่าน้องอ้นมีภาระผ่อนรถอยู่แล้วหนึ่งคัน
ใช่ครับผมแล้วก็มีเครดิตล่าช้าอยู่หนึ่งครับ
ค่ะ โอเค มีเครดิตล่าช้า มีภาระผ่อนรถ แต่วันนี้สามารถออกรถได้อีกหนึ่งคันกับ มาริโอ้มอเตอร์ ดีใจไหม
ดีใจมากเลยครับ
ดีใจใช่ไหมคะ ค่ะรบกวนน้องอ้นฝากถึงเพื่อนๆให้หน่อย
ก็ฝากให้เพื่อนๆทุกคนมาที่มาริโอ้มอเตอร์นะครับที่นี่มาแล้วได้รับรถ แน่นอนครับผมฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณน้องอ้นมาก
ขอบคุณครับ
ก็ขอให้น้องอ้นรวยๆเฮงๆนะคะ
ครับผม
ค่ะ ก็สำหรับลูกค้านะคะ ที่สนใจจะออกรถไม่ว่าคุณจะมีติดเครดิตล่าช้า มีประวัติค้างชำระมา ติดต่อพวกเราได้ พวกเรามีทางออกให้พวกคุณเสมอค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ